ต่อไปตำพริกลาบครับ อันนี้กระเทียมกับตะไคร้ เราต้องใส่นี่ครับ เครื่องเทศ นี่ ใส่ถึงสองอันเลยครับ อันนี้เน็ตเนอะ เครื่องเทศกาตา เดี๋ยวดูตามขั้นตอนครับ ตอนนี้เครื่องเทศเรียกแล้วครับ ละเอียดแล้ว เครื่องเทศ ตะไคร้ กระเทียม ละเอียดแล้ว ต่อไปใส่พริกครับ นี่ มันต้องตำคนเดียวแบบนี้ครับ มันถึงจะอร่อย เดี๋ยวหลังจากพริกเริ่มละเอียดแล้วก็จะใส่กะปิครับ เดี๋ยวรอต่อไปครับ หลังจากตี้เฮาตำน้ำพริกก็มาดูขัวในตี้ต้มไว้ครับ ขัวในก็คือเครื่องในนะครับ นี่ ต้มเก่า ตะไคร้ใส่เหียนะครับ เพราะมันจะบ่ได้คาวเนาะ ต้มเมินๆ นะครับ นี่ อันนี้เป๋น <coughs> หอมแดงกับกระเทียมตำ ต๋อนนี้เอามาดองน้ำมันไว้นะครับ เวลาเฮาทอดแล้วมันจะสุกพร้อมกั๋นเลย นี่ครับ นี่ กำลังทำแบบนี้ครับ นี่ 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 ต๋อนนี้ขัวในก็สุกแล้วนะครับ นี่ ขัวในตี้เฮาต้มครับ เครื่องใน ถ้าคนเมืองฮ้องขัวใน ก็จะเป๋นตับ เป๋นไส้ เป๋นอย่างนั้น โอ้ นี่ครับ ต๋อนนี้สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเย็น ถ้ามันเย็นแล้ว <coughs> เดี๋ยวก็จะเอาไปหั่นนะครับ เป๋นชิ้นๆ เพื่อที่จะทำลาบนะครับ นี่ ชิ้นน้อยๆ นะ พอกะละมังนี่เหรอ เน้นขัวในครับวันนี้ ครับ ต่อไปเฮาก็จะมาคั่วหอมแดงกับหอมขาวนะครับ หอมแดงกับกระเทียม นี่นะครับ เอาแช่น้ำมันไว้แล้วประมาณ 15 นาทีนะครับ ถ้ามาคั่วแล้วมันจะสุกพร้อมกั๋นเลยนะครับ อันนี้สูตรเจียงฮายเนอะ สมัยครูหนานอยู่เจียงฮายนะครับ นี่ แต่ก่อนนี้ต้องทำเป๋นอย่างเป๋นอย่าง คั่วจะไคร้ก่อนนะครับ คั่วหอมแดงก่อน แล้วก็ค่อยคั่วหอมขาว บ่อั้นมันจะไหม้ แต่ถ้าเอาแช่น้ำมันไว้ 15 นาทีนี่คือสุกพร้อมกั๋นเลยนะครับ เดี๋ยวรอต๋อนมันเหลืองครับ ต๋อนนี้ใช้ไฟอ่อนๆ นะครับ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาด ถ้าใช้ไฟแรงนี่คือไหม้เนี่ย ขมเลยกิ๋นบ่ได้นะครับ นี่ ต๋อนนี้น้ำพริกลาบทำมือนะครับ นี่ บ่มีกำว่าซื้อน้ำพริกลาบมานะครับ นี่ทำเองตั้งแต่ซอยตะไคร้ แกะหอมขาวนะครับ นี่ทำเองหมดเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นน้ำพริกลาบแบบนี้ เดี๋ยวก็จะเอามาคั่วนะครับ อันนี้เป๋นน้ำตี้เฮาต้มขัวใน เดี๋ยวเอาไว้ยำลาบครับ อันนี้เนื้อตี้เฮาจะลาบ ต๋อนนี้รอคนมาลาบอยู่นะครับ ใจ๋เย็นๆ นะครับ ต๋อนนี้ก่ำลัง 4 โมงป๋ายนิดๆ นี่เนื้อสดๆ นะครับ นี่เลือด ได้ตี้แล้วครับ หอมแดงกับหอมขาวคั่ว เดี๋ยวเฮาก็จะตักออกครับ นะครับ ต่อไปเฮาคั่วน้ำพริกลาบครับ เราต้องคั่วให้มันจนเป็นผงนะครับ น้ำพริกลาบที่เราตำเมื่อกี้นะครับ นี่ ตอนนี้เอามาคั่ว ต้องคั่วให้เป็นผงนะครับ เดี๋ยวรอชมตอนมันเป็นผงครับ นี่ น้ำพริกลาบทำมือ ทำเองทุกขั้นตอน นี่ครับ น้ำพริกลาบ นี่ เริ่มเป็นผงแล้วครับ ต้องให้เป็นผง เป็นผงแต๊ๆ นะครับ เราจะทำให้เป็นผงนะครับ ต้องทำแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะครับ คั่วไปเรื่อยๆ คั่วจนกว่าจะแห้ง แล้วก็จะเป็นผงนะครับ นี่ นี่ คนละไม้ละมือนะครับ เวลาทำลาบ นี่ อันนี้จะเป็นผักกับครับ นี่ ล้างผักกับครับ นี่ อันนี้ก็ลาบครับ ลาบ ก็จะมีเพื่อนมาหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ย แก้คาวครับ อันนี้หอมคั่วครับ หอมกระเทียมกับหอมแดงคั่ว นี่ อย่างเด็ด นี่ นี่ น้ำพริกลาบครับ ตอนนี้ยังบ่เสร็จนะครับ นี่ยังบ่ได้ปิดไฟนะครับ เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆ นะครับ คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ ความหอมนี่ทะลุจอครับ นี่ นี่น้ำพริกลาบ หอมคั่วครับ นี่ผักกับ รับรองอร่อยแน่นอนครับ เรียบร้อยครับ ลาบ นี่ เปิด หอเตอะ มันต้องอี้นะครับ นี่ อันนี้ ใส่หยอดมาเหียหน่อยนะ ว่าต่อกับอันนี้นะ มันถึง จบเลยอะ นี่ เดี๋ยวไปเจอกั๋นต๋อนครูหนานกิ๋นครับผม ครูหนานแวบมาหน่อยครับ แวบจากก๋านทำลาบ มาดูเต๊อะ อู้ย ผ่อเงาะบ้านครูหนานเนาะ ว่าดูหน่วยมันแล้วครับ โอ้ ดกขนาดเลย อันนี้เงาะ โอ้ อันนี้เงาะแม่ตืนเนอะ เงาะบ้านครูหนานเนอะ ดีจะมาถ่ายทางนี้ให้ดูครับ โอ้ นี่ดู ดกขนาด ดกขนาด ดู อันนี้แวบจากครัวครูหนานมาแป๊บหนึ่ง จากลาบตะกี้นะครับ เนาะ กะละมุอีนะครับ โอ้ ดกแต๊ดกว่า เงาะมีอยู่สองต้น แต่ต้นนี้มันบ่ค่อยดก แต่ต้นเนี่ยดกขนาด นี่ครับ นี่ ดกขนาดครับ เต็มต้นเลย โอ้ ดู ดูครับ ดูเงาะ โอ้ เดี๋ยวครับ ปลูกเองกินเองนะครับ นี่ หลังบ้านก็นี่ครับ เลี้ยงปลา ปลูกดอกบัวนะครับ นี่เป็นห้องน้ำที่ครูหนานสร้างให้แม่ไว้ ไว้นอกบ้านเผื่อไผมานะครับ ก็สามารถมาเข้าห้องน้ำได้ นี่ อันนี้บ้านครูหนานครับ แป๋งไว้สองหลังครับ นี่บ้านครูหนาน หลังหน้าจะเป็นบ้านปี้ แล้วอันนี้แป๋งให้แม่ครับ นี่ อันนี้แป๋งให้แม่ อันนี้บ้านแม่ครับ หลังหน้าจะเป็นบ้านปี้ แล้วก็อันนี้เป็นบ้านครูหนาน หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ นี่ครับ เป็นส่วนตัวดีครับ นี่บรรยากาศหลังบ้านครับ ชิวๆ นี่บรรยากาศครับ ใครอยากกินหยังก็ปลูกครับนี่ ดู โอ้ย อันนี้เป็นห้องพักหยังก็ ดูครับ ดูนะครับ เยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นโซนโฮงครัวครับ นี่ โซนโฮงครัวเป็นประมาณนี้ ครูหนานก็แป๋งประมาณนี้ครับ นี่ แลงมาก็จะมีเจ้าหมู่มาประมาณนี้ครับ นี่ นั่งกินกัน แน่ แล้วปู๊นจะเป็นโซนรถครับ โฮงรถ เดี๋ยวปาไปดูครับ นี่จาวบ้านเปิ้นมา เปิ้นมา เปิ้นก็มาอยู่กันนี่ครับ นี่วนมาหน้าบ้านครับ อันนี้เป็นโซนรถ โฮงรถ รถครูหนานกับรถปี้ นี่จะเป็นประมาณนี้หน้าบ้าน นี่ก็บ้านหลังที่หนึ่ง หลังที่สอง หลังที่สามนะครับ เราอยู่เป็นส่วนตัวครับ นี่ อันนี้เวลาแดดฮ้อนมาก็อยู่นี่ครับ ฮ้านปื๊นกับลำไย อู้ เย็น เดี๋ยวปาไปดูดอกก้านครับ นี่ดอกก้านเจือมาจากห้วยแทงเนอะนี่นะ <laughs> ดูครับ อันนี้มันเป๋น เปิ้นฮ้องว่าเป๋นต๊อแต๊ก่อนนะครับ เดี๋ยวปี๋หน้ามันก็จะเป๋นนี่ อันนี้ครับ นี่ขยายพันธุ์ นี่จะเป๋นอี้นะครับ ดอกก้านเวลาขยายพันธุ์ มีเป๋นประมาณนี้ เฮาก็เอาเนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะสุกเป๋นสีแดงๆ เฮาเอามาปลูกครับ ถ้าเอามาปลูกก็ต้องเอามา นี่ เพาะแบบนี้ครับ แล้วก็เอาลงดินนะ แล้วก็จะกลายเป็นต้นใหญ่ๆ แบบนี้ครับ นี่ ใหม่ๆ กิโล 100 ป๋ายเน่อ มาครับ กิ๋นลาบด้วยกั๋นครับ นี่ เหนียวติ้วๆ เหนียวมาเหนียวพอเอาครับ เนาะ ขนาดซอยยังบ่ลงเลย เน็บครับ ผักกับครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เหมาะ มา พี่นก เอาใบจันทน์ ร้อนแรง
เหมือนมือแดง สี่เหลี่ยมซาอุ เขาไม่ได้ฮ้องมะตุมมาเลย เหมาะแต๊ๆ เหนียวดีขนาดเนาะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูหนานด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันใน EP ต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องหยัง คอยติดตามในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับ ครูหนานจะแจ้งอีกทีว่าเรื่องอะไรนะครับ ครับ วันนี้ขออนุญาตกินข้าวเจ๊าก่อนครับ สวัสดีครับ เหมาะ